แท็บ member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณศาสตร์ศินิภา คุณสายฟรี วี แปด และคุณนับแชท .jpg มากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel ครับ ในคลิป Vanguard Zero นะครับ หลังจากที่เราพูดไปแล้วเนาะว่าเดือนนี้คือคลิปมันแน่นจริงๆก็แน่นจริงๆนะครับ Vanguard V ออกมาปุ๊บนะครับ Vanguard Zero เปลี่ยน season clan event เข้า ต้องทำโปรไฟล์ของ Vanguard V แล้วก็ Zero มันก็โดนดันมาอยู่ตรงนี้นะครับโอเค มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ clan event ล่าสุดครับ Nova Grappler หลักๆทำได้ถึง สาม สายนะ เท่าที่แอตโตเห็นในนั้นเลยนะครับ แล้วเราก็มาพูดทุกสาย วันนี้ขอเริ่มที่สาย G ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้จะเรียกเป็นว่าสาย G สาย Victor หรือสาย Rush ที่แปลว่าเร็วก็ได้นะครับ มันได้หมดเลย โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ก็อ่าอ่ะ confirm ก่อนปึ๊บมาดูในส่วนของตัว list deck กันก่อนนะครับ คือตัวเริ่มเนี่ยที่เราไม่มีเพราะว่ามันเป็นตัวเริ่มในอีเวนต์นะครับ ซึ่งเราเคยพูดวิธีแรกหรือวิธีการอะไรไปแล้ว ก็เอาตัวนั้นมาใส่นะครับ เราจะไม่ใช้รันบอลแล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆรันบอลมีปัญหาเรื่อง ถ้าจะไม่ผิดมันโดนเผาได้นะ ตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องโดนเผานะครับ แล้วก็เกรดหนึ่งครับ ทิ้งไต พี จี ใส่เต็มนะครับ แล้วก็ทีนี้จะมีไฟแช็กครับไฟแช็กเนี่ยจะเล่นกับตัวลัสนะครับ แต่ต้องพูดกันตรงๆว่าเราไม่ได้เล่นในสายของตัวลัสเยอะขนาดนั้นนะครับ เราก็ใช้บ้างแหละ แต่ไม่ได้ใช้เยอะอ่ะ เออ ก็เลยแบบ เออ ไม่ต้องใส่เยอะแล้วกันนะครับ ใส่สองใบพอ แล้วก็ใส่เคดอแมคานิก เคดอแมคานิกครับเอาก็ได้ครับ ตัวนี้มันค่อนข้างตัวเก่าแหละ แต่มันก็เป็นแค่ common ก็เลยไม่ได้ซีเรียสกับการหามาใช้อยู่แล้ว แต่ถ้าใครจะอยากจะใส่ตัวอื่นใส่ได้นะครับ ก็ดูตามความจำเป็นเอาแต่ส่วนตัวแอตโตจะใส่เคดอแมคานิกเอาไว้ทำเกมมากกว่า เพราะว่ามีหลายๆตัวในนี้กิน dam ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เลยใส่ตัวหงาย dam มาไว้ค่อนข้างเยอะ อ่ะ มาที่เกรดสองนิดนึงครับ เกรดสองเนี่ย Extreme Battler นะครับ อาอะไรนะ มันอ่านว่า อาบา อาบา อาบาเรล นะครับ ตัวเนี้ย ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ เดี๋ยวแอตโตขออนุญาตเช็คไปพลางๆ เปิดเช็คไปพลางๆเลยนะครับ คือตัวนี้มันจะมีเทคบอกว่าในช่อง rear guard gen break หนึ่งเมื่อมันลงมาถ้า Vanguard เราติดชื่อ Victor นะครับ ก็สามารถ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งได้นะครับ และตัวมันจะบวก สองพัน แล้วได้รับเทคเมื่อโจมตี hit Vanguard นะครับ จะอ่าจะจับ rear guard หนึ่งใบ stand และบวก สามพัน ให้กับ unit ตัวนั้นด้วย ซึ่งเนี่ยตรงเนี้ยที่แอตโตจำไม่ได้นะครับ ว่ารู้สึกว่าการ์ดจริงอ่ะมันจะใช้ได้ง่ายกว่านี้เดี๋ยวแอตโตขอดูไปก่อนนะครับ คือถ้าต้องถ้าจำเป็นที่จะต้องฮิตตัวเนี้ยบอกตรงว่าแอบใช้ยากครับ แอบใช้ยากยังไง แอบใช้ยากตรงที่ว่าเกมมันวัดกันที่ intercept ครับ ถ้าตัวที่ต้องตีมันไม่ใช่ตัว intercept มันเอ้ยไม่ใช่ Vanguard อย่างเงี้ยเพราะมันบอกว่าเมื่อจบการโจมตีที่ตี Vanguard อย่างเงี้ยเรากดเทคไปอ่ะมันก็เปล่าๆปี้ๆเลยกลายเป็นว่าเอามาบวก สองพัน เฉยๆแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ตีกันโง่ๆเลยนะครับแล้วก็จับ rear ลุกก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ด้วยระบบของตัว Vanguard Zero เองซึ่งนั่นแหละมันทำให้เราเสียผลประโยชน์ในการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันครับมันโดน nerf ไปเยอะอ่ะโอเค อันนี้แอตโตเปิดใน Database ใน Android เอานะครับซึ่ง แอตโตเห็นเทคแล้วนะครับคือมันโดนเปลี่ยนเทคจริงๆนะครับเทคเก่าของมันนะถ้าเป็นการ์ดจริงมันคือ auto เมื่อโจมตี Vanguard เมื่อโจมตี Vanguard ไม่มีคำว่าฮิตด้วยนะเมื่อโจมตี Vanguard เลยจับ rear guard หนึ่งตัว stand บวก ห้าพัน อันนี้ต้องตี hit van จับหนึ่งตัว stand แล้วบวกได้แค่ สามพัน คือเทคมันค่อนข้างจะดูแย่นะครับเอาจริงๆเลยพูดตรงๆเลยมันแก้จนมันดูแย่ไม่คุ้มกับการเป็น triple rare ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าต้องตีฮิตเนี่ยอ้าวหกตอนช่วงหกไอห้า dam ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตัดทิ้งได้เลยไม่คิดแน่ ต่อมาครับไอตัวนี้ก็ดูเก่งขึ้นมาทันทีอโปนะครับอโปก็มี text ต้องตี hit เหมือนกันครับ counter blast หนึ่งจับ stand rear guard ไปอื่นบวก สามพัน ได้คือเทคแม่งอันเดียวกันเลยแค่ติดรัดขึ้นมาแค่นั้นเองไอ้นี่ยังดูใช้ง่ายกว่าตัวเมื่อกี้เลยนะครับ ตัวต่อมาครับอันนี้ยังจำเป็นที่จะต้องใส่เต็มอยู่ก็คือครูแฮงค์นะครับก็คือเอาง่ายๆครับครูแฮงค์ก็ยังภาษีดีกว่าตัวเมื่อกี้เยอะนะครับนะเพราะว่ายังไงจับลุกได้เลยอยู่แล้วช่วงหก dam สบายอยู่แล้วนะครับซาซันด้าครับอันนี้ก็โดน nerf ได้ลุกได้ใช้ได้เป็น once per turn ก็นั่นแหละแล้วก็จะมีตัวใหม่ครับอ่ะไปดูจำนวนก่อนลืมบอกเลยแฮงค์สี่นะครับอโปสองแล้วก็ขอเรียกว่าอโปได้หมีแพนด้านี่แล้วก็ซาซันด้าสี่ครับแล้วก็ตัวใหม่เอาใส่ไว้แค่สามพอไว้เดินต้นเกมเฉยๆแล้วก็เอ่อวิกเตอร์สี่ครับเราใส่ไม่ครบครับ นะจริงๆต้องเป็นวิกเตอร์สี่ใส่ไม่ครบอ่ะแต่ว่าไอเนี่ยจะใส่ไว้สองครับไอดาร์คชาร์กเดนไอเดนชาร์กเนี่ยนะครับคือตัวนี้มันจะมีเทคเอาไว้แค่เอาไว้ยิงเฉยๆโจมตี hit van counter blast หนึ่ง retire ทิ้งเฉยๆแล้วก็เผื่อมายืน van เฉยๆตัวมันติด rush นะครับแล้วก็ทีเนี้ย จริงๆถ้ารู้สึกว่าวิกเตอร์มัน อ่าเกรดสามมันน้อยเกินไปเนี่ยก็แนะนำว่าให้ลด stand ก็ได้แต่ stand ค่อนข้างเก่งนะมันมี text ในช่อง rear guard gen break หนึ่งครับเมื่อมัน boost นะครับ Vanguard เมื่อมัน boost และโจมตี hit van สามารถเอามันกลับเข้า deck แล้วก็ stand rear guard ได้ใบหนึ่งตัวนี้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยแหละแต่ทีนี้ต้องยอมรับครับว่า อ่า Energy Girl เนี่ยมันโดน nerf อยู่ดีนะครับของจริงมันแค่ตีปุ๊บแล้วมันก็กลับกองเลยนะครับแล้วก็มาที่ฮิลครับสี่ใบ stride แนะนำถ้าเป็นไปได้นะครับมีพลาสมามีคู่เดียวก็พอละพลาสมาไม่ต้องมีเยอะนะครับแดก dam แล้วก็วิททินตัวเดียวครับ ที่เหลือถ้าเป็นไปได้ stride ตัวเนี่ยนะครับเมเทโอไคเซอร์วิกเตอร์เนี่ยถ้ามีเต็มก็ดีครับแต่ถ้ามีไม่เต็มไม่เป็นไรอย่างน้อยมีไว้คู่หนึ่งเพราะว่ามันเดินเกมฟรีพอสมควรแล้วก็ อ่าฮาร์โมนิกเมสยาใบหนึ่งนะครับอ่ะมาที่วิธีการเล่นก่อนนะครับอันนี้อย่าลืมนะเราเราใส่ขาดไปตัวหนึ่งนะครับ วิธีการเล่นครับก็ ride ขึ้นมาครับต้นเกมทำอะไรไม่ได้ครับแล้วก็ ride ขึ้นมาเป็นวิกเตอร์นะครับและทีเนี้ยเวลาเล่นนะครับเราก็ stride มาซึ่ง stride มันจะกลายว่าตีตัดเสพตัดเสพ นะครับพอตีตัดเสพตัดเสพเสร็จปุ๊บปุ๊บ van ตีครับต้องตี hit นะ van ก็ต้องตี hit van ตี hit ครับ counter blast หนึ่งจับ stand ครับแล้วก็ ถ้าเรา combo กับ stride แรกก็เป็น stride ของวิทินนั่นแหละวิทินก็จะจับหนึ่งตัว stand เหมือนกันนะครับซึ่ง ในการ stand เนี้ย ในการโจมตีในช่วง stride แรกเนี่ยอาจจะต้องแบบมีถ้ามีแฮงก์อ่ะหรือว่ามีไอ้นี่ก็ตามนะครับอาจจะต้องแบบว่าเอามาตี rear ตี rear ไปก่อนนะครับนะแล้วก็เอาตัวข้างหลังอ่ะยืนวะยืนรอไว้แล้วก็เอาวิทินตีอัดใส่ van ไปวิกเตอร์อาร์ที่ stride มาเป็นวิทินตีอัดใส่ van stand มาสองตัวครับก็ stand ตัวนี้ก็ได้อ่าแต่ที่พอกดเทคไปแล้วนะครับแล้วก็อีก stand ตัวหนึ่งก็ได้เป็นแซนด้าอะไรอย่างเงี้ยก็ตีครับถ้ามันยังไม่ต้อง boost แล้วตีเข้าก็ยังไม่ต้อง boost แล้วก็ตีเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ตีแล้วก็กลับมาตีอีกซึ่งเอาจริงๆครับ ทำ combo หนักขนาดนี้ยากในระดับหนึ่งเลยถามว่าทำไมถึงบอกว่ายากในระดับหนึ่งเพราะว่าสุดท้ายถ้าเขาโดน dam หรืออะไรมันจะดันทีละ ห้าพัน เราดันพลังตัวเองได้ทีละ สามพัน ครับถ้าเอาจริงๆอ่ะอย่างสมมุติว่าเราเป็น full combo อย่างที่บอกนะซ้ายขวาตีเอา van ตีจับลูกสองตัวซาซันด้าจะบวกไปแค่ แปดพัน แล้วก็วิทินอ่ะมันก็จะยืนไอตัวไอเนี่ยตัวใหม่เนี่ยนะครับแอร์โบเรลเนี่ยนะครับอาบาเรลเนี่ยมันจะยืนอยู่แค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เองนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อ เจ็ดพัน เป็น สองหมื่นหนึ่งพัน อ่ะ สองหมื่นหนึ่งพัน ได้อยู่อันนี้ลุกขึ้นมาหมื่น หมื่นสองเป็น หมื่นเจ็ดพัน อ่ะเขาต้องไม่ได้ trig อ่ะไอเนี่ยถึงซาซันด้าถึงจะตีเข้าพอตีซาซันด้าตีเข้ามันจะกลายเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน พอฝั่งตรงข้ามเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ปุ๊บฝั่งตรงข้ามต้องไม่ได้ trig ด้วยนะ ไออาบาเรลเนี่ยมันถึงจะตีได้พอตีปุ๊บมันก็จับซาซันด้าลุกซาซันด้าก็จะลุกขึ้นมาซาซันด้าจาก หมื่นเจ็ดพัน ถ้ามี boost เจ็ดพัน อยู่ข้างหลัง หมื่นเจ็ดพัน มี boost เจ็ดพัน อยู่ข้างหลังเป็น สองหมื่นสี่พัน บวกอีก สามพัน เป็น สองหมื่นหกพัน คือการตีทุกครั้งของมันอะฝั่งตรงข้ามต้องไม่ได้ trig เลยถ้าฝั่งข้ามตก trig ทีมหนึ่งก็บรรลัยเหมือนกันนะครับบรรลัยแบบว่าโอเคอาจจะไม่ได้หนักเท่าอัลคอฟอร์ที่แบบบรรลัยจนเล่นไม่ได้แต่เนี้ยคือมันยังเล่นได้มันอยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้แต่ว่ามันก็ถือว่าแบบไม่ได้เก่งเหมือนการ์ดจริงคือจริงๆถ้าในเซตเนี้ยการ์ดจริงมันตีแบบปรังลากทีเดียวจบลากทีเดียวจบนะครับแต่เข้าใจแหละครับว่ามันแรงกันเกินไปอันนี้ส่วน stride แรกก็ประมาณนี้ได้ stride ที่สองเนี่ยต้องดูเป็น case by case ไปครับถ้าไม่มี rear guard จะเล่นจริงๆพลาสมาคือคำตอบครับ พลาสมาคือคำตอบหนักกว่าตัวของเมเทโออีกนะครับพอถ้าถ้าเรามีตัวเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยที่สามารถ set board ได้เหมือนเดิมก็เซตเป็นเมเทโอก็ได้นะครับจริงๆเมเทโอจะใช้ง่ายตรงที่ gen break สามของมันนี่แหละที่เราเห็นกันนะครับเมื่อโจมตี Vanguard จะ stand rear หนึ่งใบทันทีนะครับมันดีแค่ตรงนี้จริงๆถ้าเวลาเซตจริงๆอะครับถ้าเราเล่นปุ๊บเขาแตะเส้นสี่ dam ห้า dam อย่างเงี้ยเมเทโอจะเก่งก็เอาตีตัดเซฟตีตัดเซฟนะครับ stride มาที่เป็นเมเทโอตอนตีเข้าไปใส่ van ครับอาจจะไปชี้ให้แฮงค์ลุกขึ้นมาอ่าถ้าสมมติในสนามมีแฮงค์อยู่ให้แฮงค์ลุกขึ้นมานะครับ แล้วก็พอแฮงค์ลุกขึ้นมาเสร็จปุ๊บอ่ะ van ตีว่าอะไรมันไม่ได้คิดอยู่แล้วถ้าฝั่งข้ามห้า dam แฮงค์ลุกขึ้นมาแฮงค์ก็จะ ถูก boost ถูก boost แล้วก็ให้อีกตัวหนึ่งลุกขึ้นมาแล้วก็ตีมันจะทำให้ตี wave สุดท้ายอ่ะเข้า van ได้สาม wave แค่นั้นแหละมันก็เลยแบบว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง work นะครับในการที่จะเล่นตอนมัน อ่าในช่วงของฝั่งตรงข้ามห้า dam อย่างเงี้ยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แหละครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่า Nova Grappler ชุดใหม่ออกก็ยังโดน nerf หนักเหมือนเดิมนะครับสำหรับสาย Victor คือเข้าใจแหละว่ามันก็เก่งแต่ว่าบางทีมันก็แอบโดน nerf จนน่าเกลียดโดยเนี่ย skill มึงไม่ควรเป็น triple rare เลยด้วยซ้ำถ้าเปรียบเทียบกับอีตัวข้างๆที่แม่งเป็นแค่ double rare เนี่ยไอ้เคียโปเก่งกว่าอีกนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะก็สำหรับ trigger อย่างที่บอกไปแล้วครับถ้าสมมติว่ารู้สึก stand เยอะไปไปใส่เป็นเกรดสามเพิ่มและใส่เป็นดอไปก็ได้ครับ deck ต้องการมืออยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ deck เรียกตัวไม่ได้นะก็ประมาณนี้ครับถ้าชอบก็กดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้คลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนพวกเราครับเพียงเดือนสามสิบห้าบาทสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ผมฝากแฟนเพจด้วย VFT By TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราสวัสดีครับ